มาแล้ว มาแล้ว หมกกบค่ะ
ไปเนาะ หมกกบฮ้อนๆ เป็นตาแซ่บและหอมห่วยๆ
แกะเองเลย เอาใส่จานเพียงจังอันนั้น นี่ เอาใส่ข้างจานนี่ เอา ฮ้อนๆ หมกมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ แซ่บบ่
แซ่บแล้ว แซ่บหลายเลยหมก กบใส่ปลีกล้วย นึ่งหมูสุกอย่างนั้น ยังแซ่บ
แซ่บบ่ยาย
แซ่บ
เฮ็ดเวียกไปนำซั่นเด้พี่น้อง ย่างไปย่างมา ย่างมาส่องเบิ่งยายเรื่อย แล้วก็เฮ็ดเวียกไปนำ มื้อนี้คุณยายกินข้าวกับนึ่งกบ หมกกบค่ะ บ่แม่นนึ่ง หมกกบ แล้วก็นึ่งบักหุ่งสุก แล้วก็อินทผลัม
จะน่าแซ่บๆ ลูกหลานเอ้ย อยากให้ลูกหลานมากินนำเด้
หมกกบใส่ปลีกล้วย ใส่ขิง ใส่กระชายค่ะ บ้านคุณยายเอิ้นใส่ขิง ขิงก็คือกระชายนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าบ้านคุณยายเอิ้นก็ขิงนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด มันก็สิหอม หอมกระชาย หอมใบมะกรูด
เคยโอก็ชวนกินก็มันหอม
แซ่บบ่ยาย ย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ